วางแนวนอนไม่ได้เราต้องวางแนวตั้ง ผ้ามันเข้ามาแบบคือผ้ามันเข้ามาเร็ว ก่อนหน้านั้นเข้ามาช้า อันนี้แบบโอ้โหหลายคาโก้มันเข้ามาเร็ว
ยืดเนี่ยถูกไหม
ใช่
มันเหมือนหนิงที่ไอ้นั่นน่ะหนิงกีฬากีฬาหนิงก็ผ้าผ้ามันแต่เนี่ยแต่ละผ้านี่ต้อง
อย่างผ้าที่มันเป็นหลาพี่คำนวณถูกว่าอ๋อถ้าผ้านี้มันแพงพี่มีสิทธิ์เล่นได้แค่หลาเดียว
เออไอเนี่ยต้อง
พี่มีสิทธิ์เล่นได้แค่เนี้ยถึงจะขายราคาเนี้ย
แต่อันนี้มันกิโล
อืม
ใช่มันกิโลกิโลต่อหลาโอ้ยงงปะ
น่ารักอะ
เอ้ยไหนดูเชือกสิ <laughs> บับเบิ้ลไหนดูสิ
สีม่วงอะ
อืมถ้าอยู่บนเสื้อต้องน่ารักแน่ๆเลย
ตอนออกแบบก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะน่ารักขนาดนี้แต่ก็น่ารักมาก
อืมสีมันก็ดูน่ารักอะนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเสียดายที่แบบ
เข้าตีมเราคิดมาแล้ว
อันนี้อาจจะแบบไม่เด่นเท่าสีสีแบบชมพูเนาะแต่ก็สีม่วงก็โอเคแหละ
อืม อืมแบบ
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะมาตามหาช่างเย็บเพิ่มนะคะ อันนี้เรามาแถวคูบอนค่ะ อันนี้กำลังจะไปหาช่างที่แบบคุยกันเอาไว้ ช่างเย็บที่คุยกันเอาไว้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ผ้ากุ้น
ใช่ อันนี้มันจะมาเป็นมั่วๆคล้ายกับยางเลย
อันนี้ไม่มี
ได้เดี๋ยวหนูลองถามพี่แจ็คดูก็ได้เอาแบบแบบนี้ใช่ไหมคะสีดำเหรอ
จ้ะเพราะว่าในในใน
ผ้ากุ้นใช่ไหม
อ๋อเพราะว่ามันติดขอบอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่มันติดขอบ
ใช่ในตัวอย่างมันเป็นดำไง
อ๋อ
ก็เลยนี่ ตัดเสร็จแล้วแต่ว่ายังเย็บไม่ได้ไงเพราะว่ายังไม่ไม่ครบ
ลืมว่ามันต้องเย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาให้เนาะ
อันนี้สองตัวนะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดินมาใหม่ก็ได้
ตัวนี้กำลังขึ้น
โอเค ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูเอาคุณมาให้นะคะ
จ้ะ
ไปค่ะทุกคนเราจะเอาแพทเทิร์นไปแก้กันค่ะ ปิดประตูปิดประตูให้หน่อย อันนี้ค่ะ นี่ช่างแพทเทิร์นเรามาแล้วค่ะ <laughs> พี่เขาจะกลับแล้ว
เนี่ยได้ได้ได้ก็คือเอาหนึ่งนิ้วแล้วก็โค้ง
ตำแหน่งหน้าล่ะ
ข้างหน้าพอดีไหมเออเนี่ยก็โค้งขึ้นอย่างเนี้ยได้
พอได้ไหม
แค่ตรงนี้เออ แค่นี้
พรุ่งนี้มีถ่ายแบบไงเลย
อันนี้เราลองเสื้อที่เครื่องนั้นก่อน
อันนี้เป็นแบบที่แบบลงไว้แล้ว แต่ว่ามาวาดในสมุด มันจะได้ ดูงานง่ายขึ้น เวลาจะแบบลงผ้าลงตัดอะไรเงี้ย อันนี้ขึ้นตัวอย่างแล้วก็แก้ไว้แล้วค่ะ แต่ว่าจะมีแก้อีกนิดหน่อยถ้าจะลงตัดจริงๆ งงไหม <laughs> วาดต่อนะ ช่วงนี้ออกมาลงงานทุกวันเลยอะ เพราะว่าร้านใกล้เปิดแล้ว ตื่นเต้นกับแบบที่จะออกมาจังเลยทุกคน อืม มันแบบจะเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหม อะไรหลายๆอย่างเนาะ อืม เหมือนพอลงผ้าหนึ่งแล้วแบบ พอจะตัดจริงมันก็เป็นอีกผ้าหนึ่ง อารมณ์ผ้ามันจะได้ไหม สีผ้ามันจะได้หรือเปล่า อืม แล้วบางทีสีผ้าที่สั่งมากับ สีผ้าที่เราเห็นในรูปกับสีผ้าจริง บางทีมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ แบบแสงกล้องของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ เออ สีแปลกๆมาก็มีนะแบบเหลืองจ๋าเขียวแป๊ด เนี่ย อืม แต่เราก็ต้องแบบแก้งานให้มันออกมามีคุณภาพมากที่สุด แล้วก็ดูสวยที่สุด อืม เฮ้ยใส่กระดุมนี้ก็สวยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ไวมาก ไม่คุ้นคอ ไม่คุ้นคอ ดินสอกดเอง
อันนี้คือผ้าที่เราจะเอาไปตัดนะคะทุกคน สีน่ารักอะ
ขอกว้านสวย ชิ้นมันก็ไม่ได้แย่
เรากำลังจะเอางานไปให้ช่างทำเพิ่มค่ะ
ไป
มันจะแยกเป็นเสื้อคลุมกับเสื้อข้างใน
ตัวใหม่หรือตัวเก่า
ตัวใหม่
ตัวใหม่ค่ะ
อ๋อ นึกว่าตัวเก่าหาย
ยังตัวใหม่
มันจะมีแบบเสื้อคลุมกับ กับเสื้อที่อยู่ข้างใน
อันนี้คือเป็นชุดกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแยก pattern แบบมันจะได้ไม่ปนกันแล้วก็อันนี้
ผ้าสีเดียว แล้วก็อันนี้มันมีแบบโอลินด้วยอะพี่วิน
โอลินเส้น
ใช่
อ๋อ orange
แต่ว่าหนูจะมาดูได้ว่า
หนูต้องบอกได้พี่วินใช่ไหมว่าแบบเอาสีอะไรเนาะ
หืม
ต้องบอกได้
โอลินว่าจะเอาได้สีอะไร
ใช่ซีซี อันนี้คือทำสีขาวใช่ป่ะ ขึ้นตัวอย่างสีขาว
ใช่
หรือว่าจะไม่เอาโอลีสีขาว
โอลินสีอื่น
โอลินตัดตัดกัน
โอลีสีอื่นเอาสีอะไรสีส้ม
เอาสีแดง
แดงเหรอ
เอาสีแดงก็ได้น่าจะตัดกัน
แดง เอาแดงแดง
แดงอ่อนหรือว่าแดงเข้ม
เอาสีแดง
แดงสด
แดง
นี่แหละเนาะ
อืม เอาแดงดีกว่า
พี่วินเอาแดงนี้ค่ะ
โอเค แดง
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลัง จะเข้าไปเอา pattern แล้วก็ตัวอย่าง ที่ขึ้นไว้นะคะอีกบ้านหนึ่ง มันอยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง อีกไม่กี่วันแล้วจะเปิดแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้า ไวมาก อีกไม่กี่วันจะเปิดร้านแล้วมันแบบมันเร็วมากจริง เดี๋ยวมาดูงานกันเลย
ได้จ้า ขอแรงผู้ชายจ้า โตตะโตตะ แจ็คกี้ขอแรงหน่อย
ยกของ
ยกของใส่ของ
ยกของ อะไรมา
ก็ใส่ของ รถไม้สอง ผูกก็ตรงนี้
มันใหญ่จัง
นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันมันก็สิได้ตัดเปลี่ยนอันนี้เนาะ จ้ะบาดแบบว่ามันเสียมาจั่งซี้มันมันก็ต้องไปตัดก่อนมาใส่ สมอก่อนก็สมอก็ แต่สิบ่งามเนาะ เออ
ตำหนิ ก็
แค่ของเราทุกคน
ขยะขยะ
ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งแล้วค่ะ
สู้ซ่าซ่าบาตังกาบาตังกิ อืมอืมอืม
ซิปข้างเนี่ย ซิปข้างก็ไม่สวยอยู่ดีเพราะว่าซิปข้างมันเก้านิ้วนะอันนี้มันสั้นนิดเดียวจะใส่ซิปข้างได้ไง
อืม
ต้องล้อออกมาไหม
มันจะเสีย
รอแล้วมันจะกว้างขึ้นไหมคะ
ล้อแล้วก็ต้องดึงใหม่หมดเลย
อ๋อ
แล้วเราก็ดึงใหม่หมดเลย
อันนี้ทำทำไปเสร็จแล้วยัง
เออทำไปเสร็จแล้วยังไงก็ขายไม่ได้เพราะว่าเวลาสวมเราจะดึงยาก
สวมติดไม่ได้
เอาสวนข้างไม่เอา
อันนี้อะไร นี่อะไรอ่ะ